สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ของน้องณลินเนาะค่ะเนาะณลินพาหนูแฮมสเตอร์ออกมาเดินเล่นค่ะ นางพาหนูแฮมสเตอร์นางออกมาเดินเล่นเนี่ย เห็นบ่นี่แฮมสเตอร์เนี่ยค่ะเพิ่นพาออกมาเดินเล่น กับบรรยากาศ
Just say the
ฤดูใบไม้ร่วงเข้ามาแล้วพี่น้องค่ะ
I think
เนี่ยค่ะ
just looking.
ท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียวมื้อนี้สีคราม สลับปุยนุ่นสีขาวๆเนาะค่ะ งามหลาย
Mommy.
บรรยากาศเดินขึ้นมาหน้าปากซอยหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ก็เดินขึ้นมาประมาณ3 นาทีก็ถึงหน้าปากซอยค่ะ เป็นถนนประจำหมู่บ้านถนนใหญ่ประมาณนี้ก็บ่ใหญ่ดอกค่ะเนาะ เนี่ยทางเดินลงไปบ้านของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ณลิน แม่บ้านกับน้องณลินก็ได้เดินมาถึงหน้าปากซอยแล้วเห็นบ่ค่ะ เห็น stop บ่นะคะ ป้าย stop เนี่ยคือหน้าปากซอยที่น้องณลินมา รอขึ้นรถบัสปีที่แล้วค่ะ ปีนี้บ่ได้ขึ้นรถบัสไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโควิด-19 ค่ะ พ่อกับแม่ไปส่งที่โรงเรียนเอาค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงหน้าปากซอยแล้วเนาะค่ะเนาะ จุดที่นางชอบมาเล่น Show Hammy up there, honey.
He's staring.
Show Hammy up there. Yes.
Stop. Like, stop staring. He's the king of the hamsters.
Don't open that, okay?
Why?
คุณนะมีการนั่งอีกต่างหาก เนี่ยแหละค่ะคือหน้าปากซอยหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ หน้าปากซอยหมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
This is like a crazy
นี่คือป้ายชื่อหมู่บ้าน ที่แม่บ้านอยู่เนาะค่ะเนาะเนี่ย ค่ะพี่น้องค่ะ แน่ละค่ะ อันสีดำๆนั่นคือ หมู่บ้านมีอยู่ทั้งเบิดกะ14หลังคาเรือนเนาะค่ะเนาะเดินเข้าไปข้างในนะ เหลืออยู่สองที่ยังบ่ทันได้ขายสีเขียวๆนี่ค่ะ ที่ number 5กับ number 9ยังทันได้ขายได้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสิมาซื้อเอาก็มาเด้อผู้ใดอยากอยู่ใกล้ๆกับแม่บ้าน USA เนาะค่ะเนาะ ป้าค่ะเดินกลับค่ะเดินกลับ เนี่ยค่ะพี่น้องถนนซอยที่เดินเข้าไป
E.
บ้านแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ วิวกำลังสวยเลยตอนนี้ ประมาณเที่ยงนิดๆเนาะค่ะเนาะ
Not anything.
อู้เห็ดหยังน้อนี่เนาะ
Oh,
Look at that, Hammy. You see that, Hammy?
a mushroom.
Hammy, you see that, Hammy? See that, Hammy? มาลุม Hammy. โอ้ย
Just two.
เบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง เห็ดคอนสน เห็ดคอนสน
Yummy. E. <laughs> That's how you spell hammy.
พากันเดินลงมาฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านหลังแรกคือบ้านของแม่บ้านเนี่ยค่ะสร้างหลังแรก ในซอยสปุตลิสจอยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บ้านหลังแรก ตามลงไปหลังที่สองค่ะ หลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่หลังที่ห้าหลังที่หกก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะขนาดนาลิ้นไปก่อนนะ ท้องฟ้าสีครามสวยๆเหมือนนี้ ท้องฟ้าสวยเลยทีเดียวพี่น้อง เห็นนะลิงหน่อย บรรยากาศ นี่คือ จุดชมวิว เนี่ยค่ะพี่น้องเป็นจุดที่เบิ่งวิวที่สวยงามเลยทีเดียวพี่น้องเห็นบ่ เป็นภูเขาทางนนท้องฟ้าสีคราม
Fluffy.
อ่าฮะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกมุมหนึ่งของบ้านค่ะ บ่ค่ะ เริ่มแดงมากแล้วค่ะ Burning Bush เดินเล่นมาถึงหน้าบ้านกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถึงหน้าบ้านแล้ว ถึงหน้าบ้านแล้ว ยังทันได้ตายค่ะพี่น้อง อยากให้เบิ่งเลยค่ะสีอุ้ยงามค่ะ กำลังงามเลยทีเดียวพี่น้อง โอ้ย สีสวยเลย ปางกับน้องณลินก็ได้เดินลงมาสุดซอย เนี่ยบ้านหลังสุดท้ายค่ะ นู่นอยู่ในพุ่นอีกหลังสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะปางได้เดินลงมาสุดซอยหมู่บ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยณลิน บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ทางตันด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ทางตัน ในหมู่บ้าน ปาง
What happened to the sign?
ทางตัน People sell ค่ะนี่โอ้ที่ดินตัวนี้ เขาขายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มันขึ้นไปว่า sell แล้ว เห็นบ่คนซื้อแล้วค่ะ สงสัยจะมีคนมาสร้างบ้านอีกหลังแล้วค่ะเนี่ยเหลืออยู่สองที่นี่แหละค่ะพี่น้อง
It says sold.
Yes, yeah. เห็นหินบ่ได้เลยน้องณลินต้องมีการหยุดขึ้นไปนั่งเล่นรถ
I don't
นั่นน่ะ เป็นบ่ได้ค่ะเห็นหินนี่ต้องมีการขึ้นไปนั่งรถนางมักคักแบบนี้ เห็นบ่ค่ะ มันเขียนว่า
Oh wait, Hammy's sleeping.
ขายแล้วค่ะ ขายแล้วเห็นบ่ sell เลยเห็นบ่ค่ะ คนซื้อแล้ว มีคนซื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
Hammy's sleeping. Hammy's sleeping.
โอ้เดีย นั่นค่ะหลังสุดท้ายหลังสุดท้ายอยู่ทางนั้นเนาะค่ะนู่น อันมีบางเนี่ยค่ะ ขึ้นไปนะคะเห็นบ่ค่ะ ขึ้นไปนะ ยังทันได้ขายเหลืออีกที่ดินที่มีอยู่เหลืออยู่แปลงหนึ่งเนาะค่ะยังทันได้ขายเนี่ยค่ะ โอ้ย
I'm sleeping.
น่ะค่ะหลังสุดท้าย
It's a
อันที่ดินหม่องนี้ขายค่ะ
new
ยังทันได้ซื้อ ยังทันได้มีคนซื้อ
house.
เห็นบ่ ยัง ทันได้มีคนซื้อ
They can't build a house here.
กระดาษปูนอยู่ปุ่นมีหนองน้ำ เดินจนสุดซอยแล้วป้าค่ะพากัน เดินกลับเนาะค่ะ
Wait, you can the
กันเดินกลับ แต่ก่อนบ้านหลังนี้ประกาศขายค่ะ ตอนนี้เอาป้ายออกแล้วสงสัยบ่ขายแล้วค่ะ ตามณลินไป ดอกไม้ริมทางสวยงามเลยทีเดียว เครือองุ่นป่า เครือองุ่นป่าแต่บ่เห็นมีหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ได้เห็นมีการเก็บรถ Yeah, nice like a heart.
No, I need it. It's magic.
เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยประกาศขายบ้านหลังนี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่เห็นป้ายติดละ สงสัยเซาขายละ ตามแม่บ้านเดินขึ้นเหวกลับเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ บรรยากาศตอนบ่ายโมง บรรยากาศ ดีดี
Hold it. My arms.
โอ้ยเนาะ
I need it.
โอ้เดียฮะ Look at that, Hemi. Look at that, Hemi.
He's sleeping.
Yeah, he's sleeping. Hi. <laughs> Oh, oh, oh.
What? What did you say uh-oh for?
He's just sleeping, darling. ไฟให้เช่นมอง รถดับเพลิงมาเอาน้ำค่ะ เนี่ย บรรยากาศดีแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาบรรยากาศดีดี ไปแล้วน้องณลิน พุ่นน่ะบ้านแม่ปางอยู่ข้างบนน่ะ ปางจะเดินมาครึ่งซอยละ โอ้ย เดินขึ้นเหวมาเมื่อย นาลิน นู้นค่ะ สุดซอยไปทางนู้นเนาะค่ะเนาะ
Move.
เดินมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว บ้านหลังนี้จัด
I'm just gonna show him the inside of my playhouse.
โอเค lovely.
But he's got all of it.
อือฮะ
Give me him.
Here you go.
Oh, what's he doing?
ไปเลย
Oh, here's a big boy.
มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย